ครับสวัสดีครับ วันนี้พามาชม TS90 นะครับ ล้างเตรียมจัดส่งนะครับ ตัวนี้ก็สเปค เกียร์ข้างครับ8x2ครับกองใหญ่ สเปคนิยมครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเครื่องเทอร์โบครับ อัพติดตั้งเทอร์โบอัพเครื่องไส้ในเทอร์โบลูกสูบเทอร์โบครับ ทั้งชุดครับก้านสูบเทอร์โบ จัด ทำให้เรียบร้อยครับ กำลัง เผาลมเช็ดเก็บงานครับ ก็รอรถมารับครับ คันหน้านิวฮอลแลนด์ครับตัวนี้ ก็สเปคนี้จะเป็นนิวฮอลแลนด์อยู่แล้วครับ พามาดูระบบเครื่องครับ ก็มีเดินท่อเทอร์โบให้เรียบร้อย ครับ เทอร์โบมีชุด แคปน้ำมันครับเดินให้ใหม่เรียบร้อยครับ สวยงาม มีกองดักตะกอนโซล่าครับ ของใหม่ครับ ปั๊ม AC ของใหม่ครับยกชุดไดสตาร์ทไดชาร์จใหม่ครับ เช็คให้ใหม่ทั้งคันนะครับเครื่องเกียร์ท้ายเพลาหน้าครับ ทุกจุดครับ ชุดดันเป็น ไทยหลีครับได้ใบดัน8ฟุตครับ ปากใบมีด8ฟุตครับ เกียร์ข้างกองใหญ่ครับ พักเท้าจะกว้าง คานหน้าเดิมๆครับ ก็เดี๋ยว เช็ดแล้วก็เก็บสีครับที่ถลอก พอดีไปลองมาครับ อันนี้เทอร์โบครับ เทอร์โบทางร้านก็ติดตั้งเองโดยตรงครับไม่ได้ จ้างร้านข้างนอกมาติด ยางใหม่4เส้นครับ ผานเป็นผาน6ครับ ลูกค้าสั่งผาน6หลังคาไฟเบอร์ครับ ชุดแขนก็จะมี โซ่ข้างใหม่ครับซ้ายขวาแล้วก็เดี๋ยวมีติดตั้งกระบอกช่วยยกเพิ่มครับ กำลังจะ ติดตั้งครับแล้วก็จะส่งไป ตอนนี้เดี๋ยวพ่นสีให้ใบผานครับ เอาใบผานใหม่นี่แหละครับแต่ว่าไปลองมามันก็เลยสีถลอก เดี๋ยวเก็บงานสีให้ครับเพิ่มเติม เดี๋ยวจะมีลงคลิปให้ชมครับการทำงาน อันนี้ลงคลิปรีวิวก่อนครับ สำหรับตัวนี้ก็ ตอนนี้ราคารถปรับขึ้นนะครับ รุ่นนี้ถ้าเป็น TS90 เนี่ยจะอยู่ ทางร้านจะขายอยู่850,000 บาทครับเช็คทั้งคัน ราคานี้ไม่รวมติดตั้งเทอร์โบนะครับ เทอร์โบก็เพิ่ม 25,000 ครับ ตอนนี้ทุกอย่าง ขึ้นครับต้องขอ แจ้งลูกค้าตรงๆครับเพราะว่าต้นทุนเราก็ปรับขึ้นตาม ราคารถเราก็ปรับขึ้นตามต้นทุนนะครับเพราะว่าเราแบกรับไม่ไหวครับ ทุกอย่างขึ้นหมดเลย ก็ขอให้เข้าใจกันด้วยครับแต่เราก็เช็คให้เต็มที่เหมือนเดิมครับ ทำออกมาทรงให้เหมือนเดิมที่สุดครับ รถมาสภาพไหนก็ช่างก็ทางเราก็บิวให้เหมือน ออกห้างใหม่ๆเลยครับ จัดทรงให้ครับเรียบร้อย ไฟหน้าก็เปลี่ยนใหม่ครับใส่ของแท้ แท้ห้างครับ เฉพาะไฟหน้านี่ก็เกือบหมื่นแล้วครับ แบตเตอรี่ก็ของใหม่ครับของอามารอนครับ ของใช้ของดีครับ เบาะใหม่ครับ พักเท้าก็จะมีแผ่น ยางครับปูให้ครับทำให้เรียบร้อย สำหรับคันนี้ก็ ระบบโฟร์วินนะครับ จะแปลงปลดใช้เป็นคันโยกเอา นะครับ ใช้แทนที่เบรกมือครับ ก็แปลงเป็นคันโยกดึงขึ้นลงครับปลดง่ายปลดเข้าออกง่ายครับ ไม่มีปัญหาจุกจิกเรื่องระบบ เพลาหน้าไม่ปลดเพลาหน้า ค้าง ทำงาน สี่ล้อตลอด ปลดไม่ออกนี่ครับตัดปัญหาเลย ทางเราจัดการให้แปลงมาเรียบร้อยครับ เป็นระบบคันโยก ไม่จุกจิกครับใช้ยาว ระบบไฟก็เดินให้ใหม่ทั้งคันนะครับ หม้อน้ำแผงออยก็ใส่ให้เดิมๆครับ ชุดคานหน้าก็ เปลี่ยนคานเกรดล่างให้ใหม่นะครับ ทำขึ้นมาใหม่ครับ เพราะของเดิมไม่สวยครับต้องทำให้ลูกค้าใหม่ ก็สลักอะไรก็ทำให้ใหม่ เปลี่ยนใหม่ หน้ากากก็ใหม่ครับ กันชน คันหน้าแล้วกระบอกเลี้ยวก็เปลี่ยนใหม่ครับ ของเหลวใหม่ทั้งหมดทั้งคันนะครับ ทำรถใหม่แล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่ แรงดีครับเครื่องคันนี้ ครับเป็นเครื่องเทอร์โบแรงมาก ถือว่าผ่านเลยครับการทำงาน กำลังมาดีเลยครับ ไม่ดันมีเขี้ยวพร้อมครับ รถเช็คใหม่ทั้งคันก็ ประมาณนี้แหละครับ ใช้ยาวๆครับ อาจจะมีปัญหาแค่ว่า ไปถึงหน้างานก็อาจจะยังไม่ลงมือลง ชินมือเจ้าของนะครับ ก็ปรับแต่งไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็เข้ามือครับ แต่รถ เราเช็คให้ระบบเครื่องเกียร์ท้ายนี่ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ คราวหน้านี่พวกนี้เราทำให้ใหม่หมด ไม่มีปัญหาแน่นอน ต่อให้มีปัญหาเราก็มีการรับประกันหลังการขายครับไม่ต้องห่วง จัดทรงให้ดูดีครับแป๊บน้ำมันใหม่เดินใหม่ก็ ดูสวยงามครับสะอาดตา ท่อเทอร์โบก็เดินให้เล่นสีครับท่อไดงานได เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูคันอื่นนะครับ ว่ามีรุ่นอะไรบ้างที่ทำอยู่ แล้วก็ของใครบ้างที่เตรียมจะส่ง ครับพอดีคันนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะอัปเดตคันนี้ก่อนครับ ต้องขออนุญาตลูกค้าทุกท่านด้วยครับ ที่ว่ารอชมคันของที่ตัวเองสั่งไว้เดี๋ยวไงมาอัปเดตให้ดูอีกทีครับ เดี๋ยวคันนี้ขออนุญาตลงคันนี้ก่อนครับ เดี๋ยว คันถัดไปจะมีรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูครับ เรา ตอนนี้ก็กลับมาอัปเดตเรื่อยๆครับ ให้ลูกค้าได้เห็น ได้ชมว่าเราทำเหมือนเดิมไหมเช็คระบบเหมือนเดิมไหมเห็นเงียบไปนาน ก็ทำเหมือนเดิมครับมาตรฐานเรายังคงเดิมอยู่ แต่ว่างานบางทีมันไม่มีเวลาถ่ายก็ ห่างหายไปครับต้องขออภัยด้วย สำหรับลูกค้าที่รอติดตาม เดี๋ยวจะมาอัปเดตบ่อยๆครับ โอเคครับผมเดี๋ยว คลิปถัดไปจะเป็นการทำงานของ เจ้า TS90 นะครับ เดี๋ยวมาถ่าย แล้วก็ลงให้ชมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ